สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ทางธรรมนำใจ เสียงธรรมะเบาๆ ที่จะช่วยปลุกพลังดีๆ ในใจคุณ ให้เป็นคุณที่ดีกว่า และวันนี้เราจะนำหลักการใช้ชีวิตที่ลึกซึ้ง มาปรับใช้กับการใช้ชีวิตที่วุ่นวายในโลกปัจจุบัน หากเราพูดถึงความเหนื่อยล้าในชีวิต เรามักจะนึกถึงความเหนื่อยจากการทำงานหนัก ความขาดการพักผ่อน หรือความเครียดจากภาวะเศรษฐกิจ แต่ผมเชื่อว่ามีอีกหนึ่งแหล่งพลังงานสำคัญที่มักถูกมองข้าม แต่กลับมีอำนาจในการดึงดูด และบั่นทอนพลังชีวิตของเราได้อย่างมหาศาล นั่นคือความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างครับ ในโลกที่เราต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ครอบครัว คู่รัก หรือแม้แต่เพื่อนในโลกออนไลน์ ความสัมพันธ์เหล่านี้ควรจะเป็นแหล่งเติมเต็ม และแรงสนับสนุนที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แต่ในความเป็นจริง มีความสัมพันธ์มากมายที่กลายเป็นเหมือนหลุมดำทางอารมณ์ ที่คอยดูดซับพลังงาน ความคิดบวก และความสงบภายในของเราไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราตระหนักได้ว่า ใจมันหนักอึ้ง ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า คุณใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเพียง 15 นาที แต่หลังจากวางสาย คุณกลับรู้สึกอ่อนเพลีย เหมือนเพิ่งวิ่งมาราธอน คุณพยายามช่วยเหลือคนในครอบครัวอย่างเต็มที่ แต่ไม่ว่าคุณจะให้ไปมากแค่ไหน คุณก็ยังคงได้รับเพียงคำตำหนิ และความรู้สึกผิดกลับมา คุณรู้สึกว่าตัวเองต้องสวมบทบาท หรือใช้พลังงานมหาศาลในการเป็นคนอีกคนหนึ่ง เมื่อต้องอยู่กับคนบางกลุ่ม ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ความยุ่งยาก แต่เป็นความเป็นพิษทางใจที่สะสมอยู่ในระบบความคิดและอารมณ์ของเรา ซึ่งมันจะฉุดรั้งศักยภาพของเราไว้ และทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และมีความสุข ในตอนนี้ เราจะมาถอดรหัสและทำความเข้าใจ ความสัมพันธ์ 6 รูปแบบที่มีแนวโน้มจะบั่นทอนพลังชีวิตของเรามากที่สุด เราไม่ได้จะมาตัดสินว่าใครดีไม่ดี แต่เราจะเรียนรู้วิธีสังเกต และสร้างขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อให้เราสามารถรักษาพลังใจ และความสงบภายในของเราไว้ได้อย่างมั่นคง ตามหลักการของธรรมะร่วมสมัย ที่เน้นความเข้าใจในตัวเอง และการอยู่ร่วมกับโลกอย่างชาญฉลาด เป้าหมายของเราไม่ใช่การตัดขาดทุกคนที่ทำให้เราเหนื่อย แต่คือการเลือกผูกพันอย่างมีสติ และรักษาพื้นที่ปลอดภัยให้กับใจของเราเองครับ การที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบ เราต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจรูปแบบการผูกพันที่สร้างความหนักอึ้งให้กับเรา โดยผมขอแบ่งความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มจะดึงดูดพลังใจของเราออกเป็น 6 รูปแบบหลักๆ ดังนี้ครับ รูปแบบที่ 1 นักควบคุมชีวิต ลักษณะความสัมพันธ์ นี่คือคนที่เชื่อว่า เขารู้ดีที่สุดว่า คุณควรจะใช้ชีวิตอย่างไร พวกเขาจะเข้ามาจัดการ ตรวจสอบและออกคำสั่งในเรื่องส่วนตัวของคุณ โดยอ้างว่าเป็นเพราะความรักหรือความเป็นห่วง ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนที่ต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกทุกอย่างให้คุณเสมอ เจ้านายที่ต้องติดตามงานของคุณในทุกรายละเอียดนอกเวลางาน พ่อแม่ที่กำหนดเส้นทางชีวิตให้คุณทุกอย่างโดยไม่ถามความเห็น ผลกระทบต่อใจ คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีอิสระในการตัดสินใจ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะถูกทำลาย และคุณจะเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเองไปเรื่อยๆ คุณจะเหนื่อยจากการต้องต่อสู้ หรือเหนื่อยจากการต้องยอมทำตามความต้องการของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง รูปแบบที่ 2 ผู้เรียกร้องไม่รู้จักจบ ลักษณะความสัมพันธ์ นี่คือคนที่มักจะมีความต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เวลา แรงกาย หรือการสนับสนุนทางอารมณ์ ซึ่งความต้องการของพวกเขาไม่มีที่สิ้นสุด และพวกเขาจะไม่เคยรู้สึกเต็มกับสิ่งที่คุณมอบให้ ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนที่โทรมาเฉพาะตอนที่เขามีปัญหาเท่านั้น และไม่เคยถามไถ่ชีวิตของคุณ คนรักที่คาดหวังให้คุณสละความสุขส่วนตัวทั้งหมด เพื่อตอบสนองความต้องการของเขา ผลกระทบต่อใจ คุณจะรู้สึกเป็นหนี้ทางใจอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจของคุณจะถูกใช้ไปจนหมด คุณจะเริ่มรู้สึกโกรธและอับจนหนทาง เพราะการให้ของคุณไม่เคยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเขาเลย คุณจะรู้สึกว่าพลังชีวิตของคุณถูกถ่ายทอนไปให้เขาโดยไม่มีวันได้คืน รูปแบบที่ 3 ผู้สร้างละครและดราม่า ลักษณะความสัมพันธ์ นี่คือคนที่ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความวุ่นวายและวิกฤตอยู่เสมอ ทุกเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ และพวกเขาต้องเป็นศูนย์กลางของความสนใจผ่านเรื่องราวเหล่านี้ ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนที่โทรมาเล่าเรื่องน่าตื่นเต้น ในแง่ลบเกี่ยวกับคนอื่น คนที่มักจะสร้างความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ให้กลายเป็นสงครามทางอารมณ์ ผลกระทบต่อใจ คุณจะถูกดึงเข้าไปในวังวนของความตื่นเต้นทางอารมณ์ที่ไม่มีประโยชน์ ใจของคุณจะถูกรบกวนด้วยเรื่องของคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณจะเสียเวลาและพลังงานไปกับการรับฟัง การให้คำปรึกษา และการจัดการกับสถานการณ์ที่พวกเขาเองก็ไม่ได้อยากให้มันจบลงจริงๆ เพราะดราม่าคือสิ่งที่ทำให้เขามีตัวตน รูปแบบที่ 4 นักวิจารณ์และจับผิด ลักษณะความสัมพันธ์ นี่คือคนที่มักจะมองเห็นแต่ข้อบกพร่อง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จไปมากแค่ไหน พวกเขาก็จะหาจุดเล็กๆน้อยๆ มาตำหนิได้เสมอ พวกเขามักจะใช้คำพูดที่บั่นทอนความมั่นใจของคุณอย่างแนบเนียน ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนร่วมงานที่คอยชี้จุดอ่อนของคุณต่อหน้าคนอื่น คนรักที่มักจะเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นๆอยู่เสมอ คนที่มองโลกในแง่ลบและไม่เคยให้กำลังใจ ผลกระทบต่อใจ คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่ดีพออยู่ตลอดเวลา แรงจูงใจและความกล้าหาญของคุณจะถูกทำลาย ความคิดของคุณจะเริ่มคิดตามคำวิจารณ์ของพวกเขาทำให้คุณสูญเสียเป็นตัวของตัวเอง และเริ่มใช้ชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตำหนิ แทนที่จะใช้ชีวิตเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ รูปแบบที่ 5 คู่แข่งที่ซ่อนเร้น ลักษณะความสัมพันธ์ นี่คือคนที่ดูเหมือนจะสนับสนุนคุณ แต่ลึกๆแล้ว พวกเขาจะรู้สึกไม่พอใจเมื่อคุณทำได้ดีกว่า พวกเขาจะแสดงความยินดีอย่างไม่เต็มใจ หรือพยายามลดทอนความสำเร็จของคุณลง ด้วยการพูดถึงความสำเร็จของตัวเอง หรือการเปรียบเทียบ ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนที่เปลี่ยนเรื่องทันทีที่คุณเล่าข่าวดี คนที่มักจะบอกว่า คุณทำได้เพราะคุณโชคดี แทนที่จะชมเชยความพยายามของคุณ ผลกระทบต่อใจ คุณจะไม่เคยรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงความสุขหรือความสำเร็จของคุณอย่างเต็มที่ คุณจะรู้สึกว่า คุณต้องปกปิด ความเป็นตัวคุณเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ซึ่งการปกปิดนี้เป็นการกดทับตัวตนที่บริสุทธิ์ของคุณไว้ และมันทำให้คุณต้องแบกภาระของความไม่จริงใจในความสัมพันธ์
รูปแบบที่ 6 ผู้ยึดติดกับอดีตและไม่เติบโต ลักษณะความสัมพันธ์ นี่คือคนที่ปฏิเสธที่จะเติบโตหรือเปลี่ยนแปลง พวกเขายึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆหรือปัญหาเดิมๆในอดีต และพยายามดึงคุณกลับไปสู่สถานะเดิม เมื่อคุณเริ่มก้าวหน้า ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนเก่าที่ล้อเลียนความพยายามของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่ปฏิเสธที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และคาดหวังให้คุณทำตัวเหมือนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ผลกระทบต่อใจ พวกเขาทำหน้าที่เหมือนสมอเรือที่ทำให้คุณเคลื่อนไหวได้ช้าลง คุณจะรู้สึกผิดหวังที่เห็นคนที่คุณรักไม่ยอมก้าวไปข้างหน้า และคุณจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความพยายามที่จะดึงพวกเขาออกจากหลุมดำเดิมๆ พวกเขาจะทำให้คุณตั้งคำถามกับการเติบโตของตัวคุณเอง และบั่นทอนความเชื่อที่ว่าชีวิตสามารถดีขึ้นได้ครับ การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ทั้ง 6 รูปแบบนี้ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพชัดขึ้นว่าพลังงานของเราหายไปไหนครับ รากเหง้าของความหนักหน่วง การยึดมั่นในบทบาทและความเป็นฉัน หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดูดพลังแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การใช้มุมมองแห่งความเข้าใจเพื่อค้นหารากเหง้าของปัญหาที่แท้จริง เพราะในทางแห่งการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด เราจะพบว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเสมอไป แต่อยู่ที่การตอบสนองและการผูกมัดของเราเองต่อความสัมพันธ์นั้นๆครับ การยึดมั่นในบทบาทที่ต้องแสดง เราทุกคนถูกกำหนดด้วยบทบาทในความสัมพันธ์ เราเป็นลูก เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน เป็นเจ้านาย เป็นผู้ช่วยเหลือ เป็นผู้รับฟังและอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเรายึดมั่นในบทบาทผู้ช่วยเหลือ เราจะรู้สึกถูกบีบให้ต้องตอบสนองต่อผู้เรียกร้องไม่รู้จักจบ รูปแบบที่ 2 เพราะถ้าเราไม่ช่วย เราจะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนดี หรือฉันผิดต่อบทบาทของฉัน ความเหนื่อยล้าจึงเกิดขึ้นจากการพยายามรักษาภาพลักษณ์ของคนดีหรือผู้เสียสละนั้นไว้ เมื่อเรายึดมั่นในบทบาทผู้ถูกรักหรือผู้เป็นที่ยอมรับ เราจะอ่อนไหวต่อนักวิจารณ์และจับผิด รูปแบบที่ 4 และคู่แข่งที่ซ่อนเร้น รูปแบบที่ 5 เราจะใช้พลังงานทั้งหมด เพื่อทำให้พวกเขาพอใจหรือเอาชนะพวกเขา เพื่อให้รู้สึกว่าฉันได้รับการยอมรับแล้ว ซึ่งนี่คือการมอบอำนาจ ความสุขและความมั่นใจของเราไปให้กับคนอื่น ความหนักหน่วงจึงไม่ใช่ภาระจากความสัมพันธ์ แต่คือภาระจากการพยายามรักษาบทบาทที่เราเชื่อว่าเราต้องเป็น การยึดมั่นในผลลัพธ์ที่ต้องการ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้ คือ ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่น หรือการยึดติดกับผลลัพธ์ที่คาดหวัง เราคาดหวังให้นักควบคุมชีวิต รูปแบบที่ 1 ยอมรับการตัดสินใจของเรา เราต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้เขาเห็นด้วย ซึ่งเป็นการใช้พลังงานในการควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราคาดหวังให้ผู้ยึดติดกับอดีตเติบโต เราพยายามให้คำปรึกษา แนะนำและอารมณ์เสียเมื่อเขาไม่ทำตาม ซึ่งนี่คือการยึดติดว่าความสัมพันธ์นี้ต้องดีขึ้นตามที่ฉันต้องการ
ในทางแห่งความเข้าใจ เราต้องตระหนักว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงการตอบสนอง และขอบเขตของตัวเราเองเท่านั้น การปล่อยวางในที่นี้จึงหมายถึง การปล่อยวางความปรารถนาที่จะทำให้คนอื่นเปลี่ยนไป หรือการปล่อยวางความต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์เป็นไปตามที่เราฝัน เมื่อเราหยุดยึดมั่นในบทบาทที่เหนื่อยล้า และหยุดยึดติดในผลลัพธ์ที่เราควบคุมไม่ได้ เราจะพบว่าพลังงานที่เคยถูกดูดซับไป จะไหลกลับมาสู่ใจเราอีกครั้ง เพราะเราไม่ต้องแบกภาระของคนอื่น และไม่ต้องใช้พลังในการแสดงอีกต่อไป นี่คือการถอนสมอเรือที่รั้งใจเราไว้กับความวุ่นวายของคนอื่นครับ ศิลปะของการตัดใจแต่ไม่ตัดขาด 3 หลักปฏิบัติเพื่อสร้างขอบเขตที่สงบ เมื่อเราเข้าใจรากเหง้าของปัญหาแล้ว เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการลงมือปฏิบัติ ซึ่งไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่เป็นการสร้างขอบเขตที่มั่นคงรอบตัวเรา เพื่อให้เราสามารถรักษาความสงบภายในไว้ได้ครับ การสร้างขอบเขตในทางของความเข้าใจ ไม่ใช่การบอกว่า ฉันไม่ชอบคุณ แต่เป็นการบอกว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน และฉันเลือกที่จะรักษาความสงบของฉันไว้ มี3หลักปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในการสร้างกำแพงความสงบรอบตัวเองครับ หลักปฏิบัติที่ 1 คือการกำหนดปริมาณการให้อย่างชัดเจน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้เรียกร้องไม่รู้จักจบ หรือผู้สร้างละครและดราม่า เราต้องเริ่มต้นจากการกำหนดปริมาณพลังงานที่เราจะอนุญาตให้ตัวเองมอบให้พวกเขา กำหนดเวลา แทนที่จะให้เวลาทั้งเย็นไปกับรับฟังเรื่องดราม่า ให้กำหนดว่า ฉันจะคุยกับคุณได้ 15 นาที เพราะฉันมีงานที่ต้องทำต่อ และต้องทำตามนั้นจริงๆ เมื่อครบเวลาให้บอกพวกเขาด้วยความสุภาพว่า คุณต้องไปทำอย่างอื่นต่อครับ กำหนดประเภทความช่วยเหลือ แทนที่จะแก้ปัญหาให้เขาอย่างสิ้นเชิง ให้เปลี่ยนเป็นการสอนวิธีหาทางออก เช่น แทนที่จะให้เงิน ให้ช่วยหาแหล่งงานหรือแหล่งความช่วยเหลืออื่นนั้น เพื่อให้เขามีโอกาสเติบโตด้วยตัวเองครับ การปฏิเสธที่อ่อนโยน ฝึกใช้คำพูดที่แสดงถึงความเข้าใจ แต่ปฏิเสธอย่างหนักแน่น เช่น ฉันเข้าใจว่าคุณกำลังลำบาก แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถช่วยเรื่องเงินได้จริงๆนะ ขอให้คุณลองปรึกษา การปฏิเสธอย่างสุภาพไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนใจร้าย แต่มันแปลว่าเราเคารพขอบเขตของตัวเองครับ หลักปฏิบัติที่ 2 คือ การเปลี่ยนจากการตอบสนองเป็นการรับรู้ เมื่อคุณถูกโจมตีด้วยคำวิจารณ์จากนักวิจารณ์และจับผิด หรือรู้สึกไม่พอใจกับนักควบคุมชีวิต เรามักจะเผลอใช้พลังงานในการตอบโต้ หรือปกป้องตัวเอง ซึ่งเป็นการใช้พลังงานมหาศาล หยุดการตอบสนองทันที เมื่อคำพูดที่ทำให้เจ็บปวดลอยเข้ามา ให้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ1 ถึง 2 ครั้ง ก่อนจะตัดสินใจพูดอะไรออกไป
ใช้คำพูดแห่งความเข้าใจ แทนที่จะโต้เถียง ให้ตอบด้วยความเข้าใจในมุมมองของเขา โดยไม่จำเป็นต้องยอมรับในสิ่งที่เขาพูด เช่น ขอบคุณที่บอกนะ ฉันรับฟังความคิดเห็นของคุณ หรือ ฉันเข้าใจว่าคุณเป็นห่วง แต่นี่คือสิ่งที่ฉันตัดสินใจแล้ว
ปล่อยให้คำพูดเป็นเพียงเสียง ฝึกมองคำวิจารณ์หรือความพยายามที่จะควบคุม เป็นเพียงคลื่นเสียงที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่ความจริงที่ต้องผูกติดกับความเป็นตัวเรา คุณไม่ได้ถูกนิยามด้วยคำพูดของคนอื่น คุณถูกนิยามด้วยการกระทำและความสงบภายในของคุณเอง หลักปฏิบัติที่ 3 การตัดใจในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ กับผู้ยึดติดกับอดีตและไม่เติบโต หรือความสัมพันธ์ที่มีคู่แข่งที่ซ่อนเร้น เราต้องฝึกการตัดใจ ตัดใจจากความคาดหวังในการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง เป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลของแต่ละคน คุณให้แรงบันดาลใจได้ แต่คุณไม่สามารถบังคับใครให้เติบโตได้ เมื่อคุณตัดใจได้ คุณจะไม่รู้สึกผิดหวังอีกต่อไป ตัดใจจากความต้องการการยอมรับ เมื่อคุณรู้ว่าความสำเร็จของคุณไปกระตุ้นความรู้สึกแข่งขันของคนอื่น ให้คุณยินดีกับตัวเองอย่างเงียบๆในใจ ไม่จำเป็นต้องแสวงหาการยอมรับจากคนที่ไม่สามารถมอบให้คุณได้ การลดระยะห่างอย่างมีเมตตา ในบางครั้งการตัดใจที่ชาญฉลาดที่สุด คือการลดระยะห่างทางกายภาพ หรือทางอารมณ์ลงอย่างช้าๆ ไม่ใช่การเกลียดชังหรือตัดขาดอย่างรุนแรง แต่เป็นการให้พื้นที่ที่เหมาะสม เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้มีอิสระในการใช้ชีวิตของตัวเอง การทำเช่นนี้คือการรักษาสุขภาพใจของตัวเอง อย่างมีเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อเราสามารถนำสามหลักปฏิบัติข้างต้น มาใช้ในการสร้างขอบเขตที่มั่นคงได้สำเร็จ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในระดับพลังงานชีวิตของเรา ใจของเราจะกลับมาเป็นศูนย์กลางของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และเราจะสามารถใช้พลังงานที่เคยถูกดูดซับไป เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเองและโลกได้อย่างเต็มที่ พลังงานที่กลับคืนมาเพื่อความชัดเจนในการคิด การที่ใจของเราหยุดแบกภาระทางอารมณ์จากความสัมพันธ์เป็นพิษ จะนำมาซึ่งความสงบที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดในการคิดและตัดสินใจ หยุดการคิดวนซ้ำ เมื่อไม่มีดราม่าของคนอื่นมาให้ครุ่นคิด เมื่อไม่มีคำวิจารณ์ให้ต้องปกป้องตัวเอง สมองก็จะว่างจากเรื่องไร้สาระ การตัดสินใจที่แม่นยำขึ้น ความคิดที่สงบ จะทำให้เรามองเห็นความจริงของสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน เราสามารถแยกแยะระหว่างเสียงของความกลัวกับเสียงของความเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ทำให้ทุกการตัดสินใจของเราเป็นไปอย่างฉลาดสมองและมีประสิทธิภาพ นี่คือความผลิตผลที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจากการทำงานหนักขึ้น แต่มาจากการกำจัดสิ่งรบกวนทางใจออกไป พลังงานที่กลับคืนมาเพื่อการลงมือทำ เมื่อเราไม่ต้องใช้พลังงานในการต่อสู้ ป้องกันตัวเอง หรือแสดงบทบาทที่เราไม่ต้องการ พลังงานนั้นก็จะถูกนำมาใช้ในการลงมือทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ เปลี่ยนจากการตอบสนองเป็นการริเริ่ม แทนที่จะรอให้คนอื่นเรียกร้องให้เราตอบสนองต่อปัญหาของเขา เราจะเริ่มริเริ่มทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราเอง เราจะลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือทำโปรเจกต์ที่เราเคยทิ้งค้างไว้ การเติมเต็มตัวเองอย่างยั่งยืน เมื่อเราเติมเต็มตัวเองได้ด้วยความสงบภายใน และความภาคภูมิใจในการกระทำของตัวเอง เราจะไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นอีกต่อไป เราจะรู้สึกว่า ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวฉันเอง ซึ่งเป็นหลักการที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด นั่นคือ ความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมและเกื้อกูลกัน ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมาหรือใครไป ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครชมหรือใครตำหนิ แต่ขึ้นอยู่กับความมั่นคงของใจที่เราได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองอย่างตั้งใจ การรักษาพลังชีวิตไว้เพื่อตัวเองคือการรักตัวเองอย่างมีเหตุผล เพื่อให้เรามีพลังงานมากพอที่จะส่งต่อสิ่งดีๆ ไปให้ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง โดยที่การให้ของเราจะไม่ใช่การให้ที่เหนื่อยล้า แต่เป็นการให้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขและความเบาสบาย เพื่อนๆที่รักครับ การใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในโลกสมัยใหม่ คือการเข้าใจว่าทุกความสัมพันธ์คือทางเลือกของเรา เราไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนที่ทำให้ใจเราหนักอึ้ง ขอให้คุณจดจำหลักการ3ข้อแห่งความเข้าใจ ในการอยู่ร่วมกับผู้คน เพื่อให้ใจของคุณยังคงเบาสบายและมั่นคงอยู่เสมอ 1. เข้าใจความเป็นจริงของคนอื่น ทุกคนต่างมีปัญหา มีความไม่สมบูรณ์แบบ และมีมุมมองของตัวเองที่ถูกสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ของพวกเขา พวกเขาไม่ได้จงใจทำร้ายเราเสมอไป แต่พวกเขาทำไปตามความเข้าใจที่มีอยู่ การเข้าใจความเป็นจริงนี้จะช่วยให้เราเกิดความสงสารที่บริสุทธิ์ แทนที่จะเป็นความโกรธหรือความเจ็บปวด และเราจะสามารถแยกตัวเองออกจากความวุ่นวายของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย 2. เคารพความสามารถของตัวเอง เรามีขีดจำกัดในการให้ความช่วยเหลือและการรับฟัง เราไม่ใช่ถังขยะทางอารมณ์ของใคร และเราไม่ใช่ผู้กอบลู่โลก การรู้จักพูดคำว่าไม่อย่างอ่อนโยน คือการเคารพพลังชีวิตของตัวเองอย่างสูงสุด การรักตัวเองคือการรู้ว่าเราสามารถให้ได้ถึงแค่ไหน และเราควรจะหยุดเมื่อไหร่ 3. เลือกความสัมพันธ์ที่ยกชู จงให้เวลาส่วนใหญ่ของคุณกับความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม และยกชูจิตใจของคุณให้สูงขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีคือ ความสัมพันธ์ที่ให้พื้นที่ในการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่มีความเคารพในการตัดสินใจของกันและกัน ความสัมพันธ์ที่ยินดีในความสำเร็จและความสุขของกันและกัน เมื่อคุณเริ่มลงทุนพลังงานของคุณในความสัมพันธ์เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าพลังชีวิตของคุณจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ และคุณจะมีพลังงานเหลือเฟือที่จะจัดการกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้อย่างชาญฉลาดเมื่อจำเป็น การเดินทางสู่ชีวิตที่เบาสบาย ไม่ใช่การหลบหนีผู้คน แต่คือการเลือกที่จะผูกพันอย่างมีสติ ด้วยใจที่ตั้งมั่นและขอบเขตที่ชัดเจน ขอให้คุณมีสติในการเลือกผูกพัน และรักษาความสงบในใจของคุณไว้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาตอนนี้ช่วยให้คุณเห็นเครื่องมือที่จะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงธรรมะเบาๆแห่งความเข้าใจนี้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่คอยนำทางให้คุณสร้างสิ่งดีๆ และรักษาความสงบในใจของคุณไว้ในทุกวัน ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับทางธรรมนำใจครับ